ครับก็วันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ว่าเราได้มาร่วมงานนะครับ ในงานวันเขาเรียกว่าเป็นวันรอบปฐมฤกษ์นะครับในภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับก็ดีใจมากๆเลยใช่ไหมครับคุณสุ
รอบปฐม ใช่ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าในฐานะที่มิสเป็นมิสแกรนด์ของนครศรีธรรมราชก็อยากจะแบบประชาสัมพันธ์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการแก้บนไอ้ไข่ไปในตัวเลยด้วยค่ะแล้ว
และสุเองก็ได้มง
ใช่เลย
ใช
มายังไง่บ้างกับไอ้ไข่
ก็ ใช่ค่ะ
ศรัทธาไอ้ไข่ยังไงบ้าง
ศรัทธามากค่ะก็ถือว่าขอแล้วก็ได้มงเลยขอปุ๊บแล้วก็มงลงเลยค่ะ
ครับ อ่า
เอ๊ะวันนี้พอมาได้ดูไอ้ไข่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
มัน
ก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่
ที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับว่าคนที่อยากจะขอพรนะครับแล้วก็คิดว่าต้องได้สมใจที่อยากขอพรแน่นอนครับ
ค่ะ แล้วก็ทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยค่ะ
และพี่พัฒน์ล่ะหลายๆคนถามมาว่าเอ๊ะเล็งเห็นอะไรถึงน้องเขาได้มิสแกรนด์มาปีนี้
ใช่แล้ว ก็นะครับน้องเขาอะผมดูถึง พื้นฐานของเขานะครับน้องเขาเป็นเด็กที่มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมากเลยนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ผมอยากจะเปลี่ยนชีวิตของเด็กเด็กคนคนหนึ่งอะครับอยากเปลี่ยนหน้ามือให้เป็นหลังมือนะครับรู้สึกว่าอยากให้น้องเขาอะได้มงกับนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าพี่พัฒน์ก็ให้โอกาสหนูเยอะมากๆก็เร็วๆนี้ก็จะมีผลงานหรือว่าอาจจะมีบินไปนู่นไปนี่มานี่ก็ติดตามพวกเราได้
ใช่ครับ
ทางเพจมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชหรือว่า Facebook ของหนูแล้วก็ PD มิสแกรนด์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ใช่แล้วครับ
โอเคเชิญชวนดูหนังเรื่องนี้หน่อย
ก็อยากจะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีการ
อ่า
ดูคือเปิดเรื่องดูเลยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมา
ชมเยอะๆนะครับมาชมเยอะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้กำกับหนังในเรื่องไอ้ไข่นะครับเด็กวัดเจดีย์ด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็คือทำเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ว่ารู้จักนะครับแต่ว่าไอ้ไข่เนี่ยก็คือยังโด่งดังไปทั่วโลกนะครับซึ่งทุกคนก็อยากไปวัดไอ้ไข่หรือว่าไปจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะไอ้ไข่นั่นเองนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สู้คนตายหนักพอแรงตายอีกสิ
คนเยอะมากทุกคนอยากจะบอกว่าที่นี่คือแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการที่แบบเปิดซีรีส์นั่งฉายเพราะว่าคนเยอะมากๆค่ะให้การตอบรับดีมากก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทุกคนนะคะสู้เชื่อว่าเรื่องนี้ต้องปังแน่และต้องดังดังไปต่างประเทศนะคะไม่ใช่ดังแค่ในประเทศเท่านั้นค่ะ
รอบสื่อ
เชื่อ
สู้เชื่อ ต้องแลกไอ้สัตว์สัตว์
<laughs> เออ
เราจะไม่แกล้งกันนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าคนเยอะมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูหนังกันค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิว
ใช่ครับ
ต้องดูก่อนแล้วก็จะมารีวิว
ใช่นะครับก็อยากเพิ่มเติมว่าสำหรับใครที่มาดู หนังเรื่องไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่านักแสดงคือเหมือนจริงๆนะครับเห็นครั้งแรกก็คือเหมือนมากๆนะครับเหมือนไอ้ไข่จริงๆเลยนะครับก็
ใช่เหมือนมาก เหมือน
ปักนะครับอย่าลืมนะครับต้องมาให้ได้นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เรา
หนังเรื่องนี้นะครับ
คุณนิดนึงความศรัทธาของใครเป็นไงบ้าง
ก็เป็นคนที่นับถือมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะตอนแรกๆก็ขออะไรไม่ได้เลยทีนี้พูดเลยบนเวทีว่าขอมงนะคะมงลงหัวค่ะตอนนี้ต้องไปแก้บนใช่ค่ะตอนนี้ก็รู้สึกศรัทธา100%แล้วค่ะทุกคน